ไอ้แท็ก
อย่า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 รับนะพี่อย่ารับนะ
รับไหมล่ะเอางี้รับไหมแล้วก็กระทืบมันเอาไหมรู้มึงกระทืบมันเอาไหมเอาไหมล่ะ
ได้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 เฮีย
ใครวะ
ตีมากเลยตีมากเลย
ฟังโกโจไปไหนอะ
กูโดนนะกูโดนนะ ใครเอาโฮออกอ่ะกูจะแตก
ออกเกมออกเกม
ออกเกมไม่ได้ โอ้ยกูแตกโอ้โหกูแตก
เฮียเฮียมีคนบอกว่ามันเปิดได้เปิดแมปดูกันได้เฮีย
ใครอยู่ข้างบนอ่ะ ไง
พี่ตารับพี่ตารับพี่เลย
เอ้ย คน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 พี่
เอามันดิเอามันดิไอ้แท็กวามาแท็กวามาแท็กวามาหากูมากระทืบมัน อุ้ย
เฮ้ยผมผมผม
เอามาดิเอามาดิ
โอ้
เอา
อ๋อพี่เปียก
ยกู ก
โอ้เปียกูอ่ะนึกว่าแต่ใครไอ้เหี้ย โอ้โหนึกแต่คนอื่น
รู้นะบอกกันนะรู้นะแต่มึนนะแกล้งมึนนะ
เฮ้ยมันจะวาร์ปตามเรามาทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยกูงงเว้ยน้อง มาไหมเนี่ย
พี่มาลีกับพี่ยาหยีเป็นอะไรกันครับ เห็นพี่คิงพูดในไลฟ์
โอ้โห พูดในไรอ๋อไม่ได้เป็นรายการคือก็ แอบแอบปลื้มไม่เฉยไม่ได้ชอบปลื้มไม่เฉยครับ
อุ้ยเจอน้ำใหญ่อุ้ย
อุ้ยเพชรโอ้โห อุ้ยไม่ไอ้เหี้ยเพชรไม่รู้จักจะจะสิ้นจะจบไอ้เหี้ยเฮ้ยแพ็กเพชรเยอะมาก เฮ้ยคุณไปไหนก็เจอ
รับหน่อยรับหน่อย
ผมอยากเลิกเล่นการพนัน ช่วยให้คำสอนผมทีครับ
อ่าเก็บเงินโดเนทพี่ดีกว่า
เฮ้ยมีคนดีพีมาพี่ตามีคนดีพีมา
แบบ ไอ้แท็ก
อย่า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 รับนะพี่อย่ารับนะ
รับไหมล่ะเอางี้รับไหมแล้วก็กระทืบมันเอาไหมรู้มึงกระทืบมันเอาไหม
ได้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 เฮีย
เอาไหมล่ะ
เฮียเฮียเอาก่อนเลยเดี๋ยวผมรอตามไปทีหลัง
ไอ้เปียกเอาไหมเปียกเอาไหม
รับแล้วผมรับแล้วผมรับไปแล้ว
คนกี่คน
คนเดียวมันขอมาคนเดียว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมียาตีแรงปะ
มันจะให้ของเปล่า
เฮ้ย อ่ะไม่มีดาบสองอันเลยวะ
ใครวะ
ตีแม่งเลยตีแม่งเลยตีแม่งเลยพี่ตาตีแม่งเลย ตีเลยผมตีอยู่ผมตีอยู่
ไอ้แท่งมาดิ
เฮ้ยกูตายกูตายเฮ้ยกูตายกูแตกเฮ้ยกูแตกกูแตก
โอ้ยเฮียพวกนี้มันโหดเฮีย
ไอ้แท่งมาแท็ก
เฮียแล้ว
กูมีแอปเปิลกูมีแอปเปิลไม่ต้องห่วง ไอ้แท็กมาดิ อุ้ยแท็กกูจะตาย
เฮียเฮียอย่าตีน้องผมเฮียอย่าตี
เอาน้องมึงเหรอแล้วมึงไม่บอกอ่ะ เฮ้ยมันเอากู
เฮียมันตีเฮียทำไมไม่รู้เนี่ยพี่เฮียเวียนี่ที่ผมจะบอกวางให้
เออไอ้น้องกันก็ไม่บอก
เฮ้ยตามมาเฮียตามมาเฮีย
เฮ้ยมันมันไหนน้องมึงมันมาไอ้ตามาไอ้เหี้ย ไอ้บัง เฮ้ยมาดิไอ้เหี้ยกูโดนลุม
รับผมรับผมผมจะเอาโพไปวางรับผม
เฮีย
ไหนมึงอยู่ไหน
รับผมรับผมโจนาธานเร็ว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 ผมจะวางโพ
ไม่มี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  ของมาไหม
พี่ตาระวังก่อพังนะพี่โจโจโจ
เออ ไอ้โจมาดิ ไอ้เหี้ยแม่งโดนเนียเนปานมาไอ้เหี้ยเออสวย
พี่ตาพี่ตารับหน่อยพี่ตารับหน่อย
ไอ้เหี้ยมานเยอะจังวะไหนน้องมึงเนี่ยไอ้แท็ก
น้องผมแต่แม่งเดี๋ยวผมเข้าเทียไปคุยดีไปคุยก่อน
มันไปอยู่มันไปอยู่กับมันมันไปอยู่ไอ้บังเนี่ยมันไปรับตี้บังแท็กได้ไงเนี่ยเอ้ยมันไปรับตี้ไอ้โจนันไอ้นี่ได้ไงเนี่ย น้องมึงจริงไหมเนี่ย เหี้ยเปียกแตกไอ้สัตว์เออ
อ๋อจะละอ๋อจะรับไปทัน โอ้ยเฮียเลยเซ็ตกลัว
โอ้เซตไอ้เหี้ยบังไอ้เหี้ยเปียกหายหมดเลยเหรอเอ้ยอยู่กับน้องมึงอยู่กับน้องมึงอยู่กับน้องมึง
โอ้เฮียผมย้ายของแม่งทองอะไรเต็มไปหมดเลย
อยู่กับน้องมึงไม่ไม่ไม่ของอยู่กับน้องมึงของอยู่กับน้องมึง ของอยู่กับน้องมึง
ขออยู่ใครขออยู่ใคร
ของอยู่กับน้องไอ้เปียกไอ้คนนั้นอ่ะ เอาดิเอาเอากับมันดิ ไอ้บังมึงบอกน้องมึงดิ ที่เปียกรับมา
เอาต้องการได้เปรียบผมเนี่ย
เออเอากับมันดิเฮ้ยเอาเอาเอาบล็อกออกตีตีไอ้เหี้ยไอ้นี่ไหม
เฮ้ยมันเห็นอะไรคุณอ่ะ
มันจะ ไอ้เอากระทืบไอ้เหี้ยนี่ไหมไอ้มันชื่อมันไหนไหนไอ้ไอ้นั่นอยู่ไหนวะ แอตตาไอ้แอตตาอยู่ปะเอาแม่งปะเอาแม่งปะ ไอ้เหี้ยแอตตาเอามันไหมเอาแม่งเอามันไหม
ได้หมดเฮียแต่ผมขอชุดคืนแป๊บนึง
โอเคโอเคเอาไอ้เหี้ยแอตตาก่อนเดี๋ยวมึงเอาของแอตตาไปเลย อยากกระทืบมันไหวเหี้ยอะ
เฮ้ยแล้วของกูอะของกูอยู่ที่ใครเทมาดิมาเทมาดิ
อยู่ไอแท็กอยู่ไอแท็กเอาป่ะเอาป่ะ เอาป่ะคนดู นี่ของกูจะพังว่ะไอ้ไอ้บัง
เฮียเฮียน้องบอกว่าของอยู่เฮียไหมอะ
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่ ไม่อยู่เลยนี่อยู่กับมันมันได้มันได้มันมันเป็นคนตีตาย
อ๋อ
อยู่กับเราอะ
พี่มารีรับกอดิฟหน่อยเดี๋ยวมันมาซ่อมชุดให้
ไหนโกเด้นอยู่ไหน
ทีวีมาหากอดิฟ
กอดดิบเหรอ ทีพีไอ้ให้กอดดิเทปมาก็ได้กอดดิเทปมา ให้กอดดิเทปมาหน่อย ที่ไม่อยากทำใหม่เดี๋ยวไอ้เบี้ยเดี๋ยวกูกลับไปทำชุดให้แป๊บนึงกูได้เพชรมาเยอะอยู่สิบสองเม็ด
ของหายว่ะเฮ้ย
โจไอพี่เข้าบ้านดิ
กอดดิบอยู่ไหนอะ
ผมมีเพชรเยอะมากมันให้บล็อกเพชรมา
เออเออดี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  มึงได้ชุดคืนยังเนี่ยเนี่ยมันอยู่เนี่ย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 อยู่กับเนี้ยอยู่กับน้องคนเนี้ยเนี่ยอยู่กับน้องคนเนี้ย
ยัง
ไอ้บังเนี่ยอยู่กับคนอยู่กับคนเนี้ย
อยู่เบบี้เหรออ๋อฟาร์มซี่
พี่ตาผมเลยพี่ตาพี่ตารับผม
อ๋อมันให้นี่กูมาเลยนี่หว่าให้กูซ่อม
ได้พี่ตารับผมดิ
ไหนโซเยสไม่มีนะมารับแล้ว ได้คืนยัง บังได้คืนยัง
ยังยัง
มันบอกของไม่ได้อยู่กับมัน
มันอยู่กับมันมันเป็นคนได้ไม่อยู่กับมันได้ยังไงไอ้อยู่กับไอ้มันก็อยู่กับไอ้เปียกอะเปียกหนี
เฮ้ยมันจะมันกระทืบอ่ะ
โอ้ขึ้นมาเกือบเต็มแต่ได้อยู่ ไหนไอ้แอตต้าอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยอยากกระทืบมันว่ะ
พี่ของไม่ได้อยู่กับผมพี่
เอาของไม่อยู่กับเองมันอยู่กับใครอ่ะเอ้าเองตีเปียกตายไม่ใช่หรอ
ผมไม่รู้พี่ผมเพิ่งมาผมผมเพิ่งมา
เอ้า ลาเจลลี่มีไม่ใช่หรอของของเปียกอะของพี่เปียกอะ
ใครใครฆ่าพี่เปียกตายอ่ะ
ไอ้นั่นไง ลาเจลลี่อะ
พี่คุยกับมันอะผมไม่ได้ผมไม่ได้คุยกับมัน ถามพี่ถามมัน
โอ้ยโดนเหลี่ยม
ถามมัน
ไอ้เหี้ยเปียกตายอย่างง่ายเลยไอ้เหี้ยแล้วของไอ้บังด้วยไอ้เหี้ย
ไม่สองเซตเลยดิเฮีย
หมูกับหมูตีกันแย่งรำกิน
เอาที่ขุดมาให้หน่อยเอาที่ขุดมาให้หน่อยลืมเอามา
โอ้ยเหี้ย
ว่าแอตต้าเก็บไปป่าวะพี่เพราะว่าน้องผมมันบอกของเต็มตัว
ไม่ไอ้ต้ามาที่หลังไอ้ต้ามาที่หลังลองย้อนไปดู
ไม่มาพร้อมกันหมดเลยเฮียเมื่อกี้มาพร้อมกันหมดเลย
ไม่ใช่มึงลองย้อนดู stream กูมาตีไอ้เปียกตายก่อนไอ้ต้ามา
โหแม่งสะใจเลยทันแม่งไม่น่าตีเลย
พี่ ผมไม่ได้ผมไม่ได้มาตีพี่ผมเพิ่งมาเมื่อกี้ผมยังไม่ตีใครเลย
ไม่เห็นหรอมันดูดิไอเอฟโออะไรน่ะ
พี่ถามพี่พี่ถามพี่มาลีผมยังไม่ทัน
ไหน
พวกไอแอตต้ามาเติม
ตีใครเลย
พี่บัง โอ้
แล้วมันมาได้ยังไงอ่ะใครไปรับมันอ่ะ
เออใครรับใครรับทีพีเขาพวกเขาอะ
ใครไปรับทีพีมันอ่ะ มันไม่อยู่แล้วนะมันไปแล้วนะไอ้ต้าอยู่อยู่แต่เนี่ยไอ้น้องคนเนี้ยเนี่ยเนี่ยที่ตีกับเราเนี่ย
เอ้ยอันนี้ผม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 
เออ
ผมยังไม่ทันตีพี่เลยผมมาช่วยพี่เนี่ย
ที่มันถือดาบสองอันอ่ะมันตีกูไว้ที่มันถือดาบสองอันอ่ะ
แล้วมันมาได้ไงวะ นะ
โหทั้งทองทั้งเหล็กทั้งถ่านแม่งเต็มตัวเลยอ่ะเมื่อกี้กำลังย้ายบ้านเลย
ไม่ แล้วชุดชุดมึงดีป่ะไอ้ต้าเมื่อกี้น่ะเอ้ยไม่ใช่ไอ้ไอ้บัง
จุดก็เต็มเหมือนกันเลยเฮีย ผมเพิ่งทำใหม่เมื่อกี้เลย
โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหไอ้เหี้ย ต้องไป enchant ใหม่อีกไอ้เหี้ยเสียลายอีก
ไม่มันหาในเธอจะยากเฮียแต่ชุด
พี่มีอยู่ Nether เอาปะ
เฮียไม่เกี่ยวนะผมทำ
มีเยอะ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  Nether
ประมาณห้าอัน
อ่ะห้าอันมีมีหมดเลยไปทำใหม่เอาก็ได้
โอเคเฮียแต่ทำอ่ะเดี๋ยวไปย้ายบ้านก่อนก็ได้เฮีย พี่ให้ที่ขุดคนนั้นไปยืมอยู่อ่ะออโต้อ่ะ
ผมจะขุดโพไม่ใช่
มันให้มาเล่าอ่ะมันให้มาเล่าอ่ะ
มีคนที่ไม่ใช่ตี้เราปะกระทืบแม่งสักคนที่หมั่นว่าก่อนกลับอะมีปะ
ก็มีแต่ตีแอตตาพี่นี่
ไหนคนไหนตี้แอตต้า
แล้วมันได้ตีกันเองทำไมวะเนี่ยงงมากเลย
ไหนตี้แอตต้าคนไหน
ก็ไอ้มาชื่อไอ้คุณ
ไอ้ไอ้เนี่ยไอ้ไอ้ตัว L เนี่ยเลเทอรี่เนี่ยพี่
เอามันไหมมันมันอยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะน่ะเห็นว่าไอ้เนี่ยตัวเนี้ย
มันมันควร
เอ้ยเอาดีๆเองจะโอ้โหทัน
ไม่ถ้าตีถ้าตีมันมันรับไอ้พวกไอ้แอตต้ามานะมันรับมาหมดทุกคนเลยนะ
เอาเอางั้นก็ได้นะผมผมช่วยนะผมไหวผมไหวผมไหว
ไหวไหมไอ้ไอ้บังมึงมีชุดปะ
ยังยังยังเฮียเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน
เออมึงกลับไอ้ฝากของกลับก่อนฝากของกลับไอ้ไอ้ trade มา trade มาฝากกลับหน่อยกันตาย trade มา trade มา trade มา
แบบแบบ
พี่แอตตาพี่แอตตาแอตตามันจะมาตีใครพี่
มารออยู่
มันมา ถ้าถ้าตีมัน
เฮียตายังไม่ใส่ skin อีกเหรอโอ้โหเชยจัดเลย
ยังเพิ่งเข้ามา
โอ้เขามีเติม skin แล้วเฮียเอ้ย
อันนี้ฝากกัน
skin ฉลามโคตรสวยอ่ะ เฮียไปเติมดิเฮียโง่อ่ะสองหนึ่งเฮียโดนอ่ะ
อ่านี่นี่เอ้ยอันนี้มองกลางคืน
โอ้ยไอ้เหี้ยดูพูดมาของกูกากครับ
เออดูมึงพูดดิมึงมึงจะเอากูไหมภูมิมึงเอากูไหม
เออมึงเอาบ้ามึงเอาพวกกูบ้า
เออมึงเอาไหม
อะไร
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเอาแม่งเลย
เขาพี่ลูกเขาสองหนึ่งอ่ะ ไอ้เหี้ยเปียโคตรควายอ่ะตายโคตรง่าย
อะไรมันถือดาบสองอันมันถือดาบสองอันดาบมันของมันแรงไอ้แท็กไอ้แท็กยังพูดเลย
เออ เฮ้ยไหนมันอยู่ไหนวะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ของมันแรงไม่พอพี่มันเก่งกันอีก
ลุมเขาสอง
มันโบมันมาเยอะมันมาเยอะมันมาเยอะ
อันนี้พวกน้องผมเนี่ย
งั้นงั้นกลับงั้นกลับก่อน
พี่
กลับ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 ดีกว่าเฮียไม่ไหวหรอก
ไอ้เปียก
พี่มารีเขายังไหวพริบไวนะที่เขาแบบมีแอปเปิลทองให้เฮียเปียกเหมือนไปมอบเขาไปยืนไม่ตอบไม่โตไม่เถียงอะไรเลยโอ้
โอ้ยไอ้เหี้ยเออมึงเก่งแล้วภูมิ
ไม่พี่ดูพี่งงไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ให้กูกลับเว้ยมันมาเดินซนเดินชนเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
พี่เอามันพี่พี่เอามันเลยพี่พี่เอากับมันเลย
มันไม่ไม่ถ้ากูถ้าถ้ากลัวกับมันมารับตี้มันมารับตี้นี่อีกรับตี้ใคร
อ่าพี่พี่ตาพี่ตาพี่ตาพี่ทีของไม่ผมผมเอาของพี่กลับมามานี่มานี่นี่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้ย
เฮ้ยเหี้ยออกเซฟโซน
เอ้ยมันตีได้ไงเอ้ยมันตีได้ไงอะ
น้องมันรับทีพีกูดูสตรี
ไอพี่ผมเข้าเซิร์ฟไม่ได้เซิร์ฟเต็ม
อะไรมึงตีมึงเอาอะไรนะ
มแอสต้าอยู่
มันตีได้ไงเอ้า
เอามาดิเอ้ย
เฮ้ยเอ้ากูโดนกูโดนเอ้า
เอาใครทุบพอเอาแล้วใครทุบพอ
ใครทุบโพอ่ะ
ใคร มาตีพอออก
อะ
เฮ้ย
พี่ตา
โจโจวางโจโจไปไหนอะ
เฮียเอ้ยกูโดนนะกูโดนนะ ใครเอาโฮออกอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยกูจะตาย
กูแตก
เฮ้ยกูจะแตกเฮ้ยกูจะแตก
ออกเกมออกเกม
ออกเกมไม่ได้
มันมีคนทุบพ่อออกเว้ย
เฮ้ยมามาดิ เฮ้ยกูแตกโอ้โหกูแตกไอ้เหี้ย โอ้ห่วยใครไปทุบโพออกวะไอ้กูแตกโอ้ ห่วยไอ้เหี้ยเซตเนเธอร์หายหมดเลย
มีคนทุบพ่อออกไอ้เหี้ยมัน้เกรียนเลย
โอ ใครแม่งทุบวะ
ไม่เป็นไรเฮียเดี๋ยวผมทำชุดมันใหม่ไม่บวกก็บวกแค่นั้นน่ะ
กูแตก ไอ้มึงเลือนเหี้ยอะไรเนี่ยกูแบนแม่งไอ้เหี้ยนี่
ทำไมโดสามสิบบาท ไม่มีเพลงแตกหนึ่งขึ้นอ่ะ เกินไปตะ
ไม่เกินไปหรอกครับผมเอาออก
แล้วใครมันทุบ
ไอ้เหี้ย
ใครมันทุบโพ
ใครไปทุบออกวะ ย้ายของยังไงจะได้ทุบตรงนี้ออก
ใครวางเอางี้ใครใครเป็นคนวางดีกว่า
<coughs> เอ้ยเซต Nether ไปหมดเลย
กลับบ้านหลังนู้นดีกว่าไปเฮีย
ปั๊บ แม่พิมพ์เหลือสิบสองอันนี่โอ้ เศษ Nether มันต้องเอาไปทำเป็น Nether ยังไงวะน้อง
เออครับสี่อันนะเฮีย
แท็ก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 ไอ้แท็กแท็กพา พาไปกลับบ้านหลังนู้นเลยเดี๋ยวพี่ของเยอะจัดเลย
เบื่อไอ้อะอย่างเบื่อเลย เอ้ยไอ้ไอ้ของตีทำ Netherite อยู่ไหนอะ เฮ้ย
ไปบ้านไหนอะจะไปบ้านไหนบ้าน เอ็น พี ซี หรือว่าบ้านที่เรา
บ้านเอ็นพีซีบ้าน เอ็น พี ซี
เราทำของเลยแล้วพวกเราทำของเลยแม่งเจออย่างนี้แม่ง
เออ ใครเป็นคนวางอ่ะไอ้โจนาธานมึงมึงมึงทุบออกเหรอ ไอ้โจนาธานทุบออกเหรอ
ฮะอะไรนะพี่
ไม่เมื่อกี้โพใครอ่ะสิบคูณสิบอ่ะ
โพผม
เอาแล้วมันทุบออกทำไมอ่ะ
เอ้าผมเห็นผมไม่ผมไม่เห็นตัวพี่ผมรู้ว่าพี่กลับไปแล้วผมก็เลย
ยังยังไม่กลับ
ผมก็เลยตั้งบล็อก แล้วก็นั่นเลย
โอ้ ถอยตาย
กลับบ้านกลับบ้าน
เราไปทำใหม่ไม่เป็นไรหรอก ดีนะยังไม่ได้ของตีบวกไอ้เหี้ยของมันยังกึ่มอยู่
ไม่เป็นไรพี่ของของเหลืออยู่ของเหลืออยู่
ไม่ใช่ดาบผมบวกหนึ่งอะดิ
สวัสดีครับผมไม้เม็ดเน็ตหนะครับ
รั่วเลยทีเนี้ย
<laughs> ดาบมึงอยู่กับใคร
เราจะมาเล่นซ้อนห้ากันนะ
ไม่รู้พี่
อยู่กับไอ้เหี้ยเปียกไอ้เหี้ยเปียกอ่ะ
ครับ
อะไรได้ได้ด่าผมไหมไม่ใช่ ยังมีแค่ชุดมันให้แค่ชุดผมมาแท็กอะ
พี่พี่รับพี่รับทีพี
สวัสดีครับผมไมเมดเน็ต
เดี๋ยวพี่ย้ายของก่อนเดี๋ยวเพิ่งมา
มีซ่อมแซมไม่ใช่เอ้ยมีดีนะมีซ่อมแซมโชคลาภ
ว่าว่า
ไว้ของดีด้วยไอ้เหี้ย
เออเฮีย ต้องไปเก็บเบี้ยวเอ็นชาร์ดอีก
แล้วพี่มันพี่มันพี่มันเซตเซตเซตอะไรอะบวกบวกเท่าไหร่
ไม่มีบัวของพี่ของกลางมันยังไม่มันยังไม่เต็มมันมีแค่เซต Nether เฉย
เฮ้ยเสียดายว่ะเนาะ
เออ ไม่เป็นไรหรอก ใหม่เว้ยเฮีย
เมื่อกี้ไม่เฮียเมื่อกี้ผมไม่ได้เอาอาหารกับยาไปเฉยแหละ ผมขนของอยู่ไง
เออเอาไม่ตีไม่ทีทำไมทำไม
รักนะคะ
รักนะคะ ไหนดูดูหน้าหน่อยดิ อุ้ยรักเหมือนกันครับเนี่ยเนี่ยคนอย่างเงี้ยที่ผมจะรักคนอย่างนี้เลยดีมาก อย่างเงี้ยดีรัก รักเหมือนกันครับ
พี่ได้พี่ทักรับก่อนพี่ทัก
อะไรนะอะไรนะ
รับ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 
โอ้ยเฮียได้แค่นิดเดียวเอง
รับอะไรพี่อยู่บ้าน เอ็น พี ซี
ได้มาแค่อันเดียวเอง
มีคนขอกูมาอีกแล้วใครเนี่ย
กูกูทำเซต Nether ได้เซตหนึ่งอ่ะตอนเนี้ย
พี่พี่นี่รับหน่อยพี่พี่รับหน่อยพี่รับหน่อยพี่
มีใครเอาปะ ชื่ออะไรฟาโมอะไรนะ
ใช่ใช่ใช่
กูได้เซต Nether อ่ะกูทำเซต Nether ได้เซตหนึ่งอ่ะเซตเต็มอ่ะเอ้ยสองเซตอ่ะสองเซตอ่ะมีใครเอาปะ
ผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาไว้เองพี่เดี๋ยวผมทำไว้ให้
ไม่พี่ทำได้พี่ทำได้ตอนเนี้ย
พี่เอามาให้ผมสี่ห้าแท่งก็ได้พี่พี่มีกี่แท่งอ่ะ
อะไร
ไอ้แท่งในเธออ่ะ
แท่ง Nether เหรอแท่ง Nether มีอันเดียว ยังไม่ได้ไปทำเลย
อ๋อ เดี๋ยวผมย้ายของเอาแล้วนะพี่ เดี๋ยวพี่เพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเอาโพมาวางนะพี่เดี๋ยวมีคนเอาของไป
ได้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  ทำเซต Nether ใหม่
ไปบ้านใหม่ด้วยใครใครใครอยู่บ้านใหม่บ้างอะ
ดีนะยังไม่ได้อัปเกรดไอ้เหี้ย
ที่พี่มาหาทีมอ่ะที่พี่มาหาที่ อี เอ็ม อ่ะ
ถ้าอัปเกรดนะโคตรซวยกูบอกให้แต่ของไอ้แท่งอัปเกรดบวกหนึ่งเสียดายอันนั้นอ่ะ เสียดายไหมเฮ้ย เศษ Nether เอาไปทำยังไงวะต้องเอาไปหลอมเหรอ
ขอไปแล้วขอขอได้ไปแล้วมันชื่อมันชื่ออะไรวะมันชื่อทีมสปีกเหรอ
มัน อ๋ออันอันนี้ต้อง
เฮ้ยเศษ Nether เศษ
พี่
Nether ทำยังไง
เซตเซ Nether มันต้องใช้สี่อันต่อหนึ่งแท่งอะพี่
ต้องเอาไปนี่พี่มีห้าเนี่ย แล้วมันต้องใช้อะไรอีกอะ
มันมันมันก็ได้แค่แท่งเดียวอะเฮียถ้าเฮียมีห้า
ว่ามันทำยังไงมันทำยังไงอะ
เฮียไปวางตรงไอ้เนี่ยมันจะมี มันสอน craft อยู่
ไม่มีมันวางไงอะคนดู มันใช้มันบอกต้องใช้ทองด้วยเหรอ เฮ้ยมันทำยังไงวะเศษ Nether อะ
อ๋อใช้ทองด้วยเฮียเขาดูบอกใช้ทองด้วย
มีทองปะมีทองปะ มีทองปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่อีกหลังอะไรเฮียเอ้ยไม่ใช่หมดแล้วเฮียโดนโดนตีแตก
ทองอะนะที่กูให้มึงไปอะนะ
ไม่อ๋อมีมีมี
เออ
พี่มารีผมมีผมมีเซ็ต ผมมีเซ็ตบวกหนึ่งเอาไหม
ไหนมึงอยู่ไหน ไหนไหนไหน
ไงนี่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  เอาพี่
ทิ้งมาทิ้งมา
ไปก่อนพี่
ฮะ
เอาไปเอาไปเอาไป
แบบนี้ต้องแก้ครับเฮีย
มีบวกหนึ่งว่ะสะท้อนทน damage ของทนของครับน้อง
เออบวกหนึ่งบวกหนึ่ง ไปเลย
โอ้ยดีอยู่นะ
อีกก็ดีสุดแล้วเนี่ย
ขาดหัวว่ะ แบบนี้ต้องแก้ครับเฮียได้ครับเอ้ยบวกมันยากเปล่าวะบวกอะ
ยาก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 อันนี้ผมความครึ่งชีวิตแล้วเอาไหมพี่แล้วนะ
ขอบคุณครับ
จะของเลยย้ายของเลยย้ายของเลย เดี๋ยวมันจะจะได้เสียบ้านใหม่
เออย้ายเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวได้เริ่มทำชุดใหม่
พี่
เออเสียลาแล้ว
ได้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 
มาลีขอคำคมเกี่ยวกับความรักหน่อย
ย้ายเลยย้ายเลย
นี่เอา
ครับ
เอาใส่กล่อง
ขอไม่ต่อท้ายคำว่ารู้เรื่องนะครับ
ใส่กล่องอันนี้ไปอ่ะ แล้วก็ย้ายไปที่นู่นย้ายไปย้ายมา
รักเธอนะแต่ไม่กล้าบอกรักหยอดไปหลอกกับพ่อมึงนะ เฮ้ยน้องมีเศษ Nether อันหนึ่งปะแท่ง Nether อ่ะใครมีเหล็กบ้างอ่ะใครมีทองบ้างอ่ะ
น้องไอแท็กมันรู้กันกับแอสตา กูดู สตรีมมันละมันหนอน
ใช่เหรอคนดูบอกว่าน้องไอแท็กรู้กันกับแอลต้ามันดู stream มาแล้วมันหนอน
ไว้ก่อนเลยเฮียไว้ก่อนเลย
<laughs>
ไอตัวไหนพูดวะขอตบ
<laughs>
ทีดิ
เฮ้ยทองหายจริงนะเนี่ยทองหายเนี่ยเปียก
เฮียเฮียมาเอาทองเฮียผมมีผมมี ผมคาบให้เฮียเฮียทิ้งมา
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
มันจะมันจะหายไงเฮียเฮียไม่เคยทำเลยอะ
เฮียปลุกหลอดไปหนึ่ง
เฮียจะปลูกออกมาเฮียจะย้ายแล้ว
ปลุกทิ้งเอาไว้ไงก็เดินมาด้วยไง
อ๋อโอเคโอเค
แล้วไปไหนอะ
ไอ้ทันเองไม่ถามพวกเองดิให้เก็บชุดพี่ไปอ่ะ
ผมไม่ได้เก็บ
โอ้โหไม่ได้เก็บอะไรมีตีกับพี่มีมีมีลุมตีพี่อยู่
เอาอันนี้ย้อนย้อนไล่ดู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 
เองไม่เองเองอ่ะไม่ได้ตีแต่ไอ้เมฆกับพวกแอตตาตีแต่ใครเก็บไป